ศพดีเจเตเต้มาจากสถาบันนิติเวชไม่มีการรดน้ำศพใส่โลงเย็นตั้งสวดพระอภิธรรมทันที ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบ้านเลขที่ 59 หมู่ที่ 2 ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี โดยได้จัดพิธีตั้งศพดีเจเตเต้แล้วได้รับแจ้งว่าจะทำพิธีสวดพระอภิธรรมเป็นเวลา 3 คืน และจะทำการฌาปนกิจในวันพฤหัสบดีที่ 22 พฤษภาคม 2568 วัดหนองกระทุ่มซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านดีเจเตเต้สำหรับศพดีเจเตเต้ทางญาติไม่ได้มีพิธีรดน้ำแต่อย่างใด เนื่องจากร่างได้เสียชีวิตมาหลายวัน ทางญาติจึงได้นำร่างใส่ในโลงเย็น และจะตั้งสวดในคืนนี้เป็นคืนแรก โดยมีนางณัฐยา ขุนศรีจตุรงค์แม่บุญธรรมและน้องสาวร่วมนำดอกไม้ใส่ไปในโลงศพ สังเกตว่าแม่อยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจร้องไห้ตลอดเวลา พร้อมกับพูดว่า หลังจากนี้จะไม่มีใครไปรับใครจะพาไปเที่ยว ใครจะพาไปกินส้มตำอีก จากการสอบถามญาติใกล้บ้าน แจ้งว่าน้องเตเต้จะดูแลครอบครัว รักครอบครัวจะพาครอบครัวไปเที่ยวไปรับประทานอาหารนอกบ้านอยู่ไม่ขาด ไม่คิดว่าจะมาจบชีวิตเร็วเช่นนี้ ในเรื่องส่วนตัวอื่นๆไม่ทราบอะไรมากนัก อยากจะให้เจ้าหน้าที่จับตัวผู้กระทำผิดให้ได้โดยเร็วทั้งหมด ส่วนบรรยากาศทางบ้านได้มีญาติเตรียมดูแลรับแขกซึ่งพ่อกับแม่ ได้นำรูปของดีเจเตเต้ไปให้ช่างร้านถ่ายภาพดำเนินการ เพื่อนำกลับมาตั้งหน้าหีบศพ บรรยากาศที่บ้านมีพวงหรีด สส.ก๊อฟมาถึงกับเพื่อนๆร่วมงานนำมามอบแก่ผู้วายชนกันบ้างแล้ว คาดว่าในคืนสวดพระอภิธรรมศพดีเจเตเต้คืนแรก น่าจะมีประชาชนไปร่วมงานเป็นจำนวนมาก และจะรายงานความคืบหน้าต่อไป